สำหรับตัวผมเนี่ยผมกังวลที่มันเป็นเพลงที่ผมเขียนใช่ไหมครับผมแล้วแบบพอมันกลายมาเป็นเพลง
อ่า ใช่ครับ
title ครั้งแรกสำหรับผมกับ
อ่า
GOT7 เนี่ยผมก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับเพลงครับว่าแบบว่าหลายๆคนจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการเต้นการอัดเพลงการร้องอะไรเงี้ยเอาจริงๆผมว่าพวกผมมัน
อืม
11 ปีแล้วอะพี่
เป็นมืออาชีพแล้ว
ซึ่งผมว่า มัน enjoy กันมากกว่า
อ่า
เวลาเจ็ดคนเจอกันเนี่ยคือไม่ว่า 3-4 ปีที่เราทำโซโล่กันมาแบบเราจะมีความอัปเกร
อ่า
ดขึ้น level up
อ่า
แบบว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแค่ไหนพอเจ็ดคนมารวมกันก็
อ่า
สติไม่ค่อยดีแบบนี้ <laughs> เพลงไพตอนนี้มัน 2 ปีที่แล้วแล้วผมเขียนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเขียนแต่ตอนที่มันออกมาเสร็จแล้วครับว่าแบบ
อ่า
แบบท่อนแรปท่อนร้องเนี่ยมันเหมาะกับ GOT7 มากๆแล้วผมฟังแต่ละท่อนเนี่ย มันนึกออกครับว่าท่อนไหนเป็นของใคร ท่อนนี้เป็นของพี่แจ็คสัน
อืม
ท่อนนี้เป็นของพี่จินยอง ท่อนนี้เป็นของพี่เจบีอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็เลยกักเพลงเนี้ยครับผมมาไว้จนถึงตอนนี้แหละครับผมตอนนี้ผมว่าทุกอย่างพร้อมแล้วครับคอนเสิร์ตเนี่ยเจ็ดคนพร้อมทุกอย่างพร้อม
อืม
ตอนนี้เหลือเสื้อผ้าครับเพราะว่าเรากำลังแบบว่า ดัดแปลงกันอยู่นิดนึงผมว่าผมรู้พวกพี่อยากถามอะไรอยากถามเรื่องราชมังใช่ไหมครับผมแต่แบบอันนี้ไปถามพี่เจบี
อ่า
ว่าผมไม่อยากบอกแต่ผมบอกเดี๋ยวผมโดนดุอีก
แต่เมืองไทยมาแน่ใช่ไหมเบล
แน่นอน มีแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่รู้
อ่า
เอา
แล้ว